แล้วพี่ออกมาพูดอะไรตอนนี้ฮาวเวิร์ดเว็บเอ๋ยโอ้โหล่าสุดนะครับฮาวเวิร์ดเว็บยอมรับว่าจังหวะมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยแฮนด์บอลนะลิเวอร์พูลควรได้จุดโทษนะครับโอ้โหย้อนไปในเกมเมื่อเดือนธันวาคม ล่าสุดฮาวเวิร์ดเว็บครับหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินของอังกฤษครับหรือว่า PGMOL เนี่ยเขาได้ออกมายอมรับในรายการ Mix Up ว่าควรเป็นจุดโทษนะจังหวะมาร์ตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์อาร์เซนอลทำแฮนด์บอลในเกมเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เกมนั้นเนี่ยมีประเด็นให้พูดถึงจากจังหวะที่โอเดการ์ดทำแฮนด์บอลในเขตโทษแต่ผู้ตัดสินอย่างคริสคาวานาฟครับผู้ตัดสินในสนามปล่อยให้เล่นต่อส่วนห้อง VAR ซึ่งนำโดยเดวิดคูดเนี่ยก็ไม่ได้บอกให้เดินไปดูจอมอนิเตอร์ด้วยมาฟังสิ่งที่ฮาวเวิร์ดเว็บได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ผู้ตัดสินในสนามรับรู้ว่าโอเดการ์ดลื่นล้มและเห็นแขนของเขาค้ำลงกับพื้นซึ่งเราคุยกันในอดีตว่ามันเป็นเรื่องของการพยุงตัวถ้าใครสักคนล้มลงแขนก็ต้องเป็นแบบนี้มันเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับ ในสถานการณ์นี้มีความแตกต่างที่สำคัญกับผู้เล่นที่ล้มลงตามปกติมันไม่ใช่แค่โอเดการ์ดล้มลงโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาล้มแขนเขายื่นออกไปแต่จากนั้นเขาพยายามดึงแขนกลับเข้าหาลำตัวซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่บอลไปสัมผัสกับแขนเขา VAR มองในมุมนี้เขาคิดว่าในเคสของโอเดการ์ดเป็นความพยายามทำให้ตัวเองเล็กด้วยการดึงแขนกลับเข้าหาลำตัว นั่นคือองค์ประกอบสำคัญไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณหรือโดยเจตนาและเขาจะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆจากการดึงแขนกลับมาจากลูกบอลแล้ว feedback ที่เราได้รับหลังจากนั้นเนี่ยชัดเจนมากนะเกมนั้นถูกคาดการณ์ว่าควรต้องเป็นจุดโทษจากเหตุการณ์นี้ผมเองก็เห็นด้วยผมคิดว่านี่ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ Howard Webb ออกมาพูดนะครับคุณออกมาพูดอะไรตอนนี้ครับเกมผ่านไปเป็นเดือนแล้วนะครับแล้วก็มาบอกว่าลิเวอร์พูลควรจะได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลของมาร์ตินโอเดการ์ดในจังหวะนี้เขาพูดกันมาคร่ำวอดกันมาพักใหญ่นะครับ ฮาวเวิร์ดเว็บออกมาพูดตอนนี้ครับมันไม่ได้อะไรแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วครับ โอ้ก็แต้มอะไรก็เอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วครับ นี่คือสิ่งที่หัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินอังกฤษครับออกมาพูดทีหลังนะครับก็เป็นแบบนี้แหละครับแล้วก็มาโดนดราม่าทีหลังอีกอะไรต่างๆอีกนะครับมาพูดอะไรตอนนี้หลายคนเดี๋ยวก็คอมเมนต์เข้ามามาพูดอะไรตอนนี้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะสำหรับ Howard Webb ทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่เกมมันจบอย่างเงี้ยแล้วคุณก็พูดนะ แล้วก็แก้คำตัดสินอะไรก็ไม่ได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมคิดเห็นยังไงก็จัดมา